ขั้นตอนการจัดทำระบบทายาทสืบทอดตำแหน่งนะฮะเมื่อตอนที่แล้วเราได้รู้แล้วนะครับว่า ตำแหน่งไหนบ้างที่ควรจะทำ ระบบ SuccessionPlan หรือทายาทสืบทอดตำแหน่ง ในบทนี้เราลองมาดูว่า ขั้นตอนหลักๆในการทำระบบ SuccessionPlan เนี่ย มีกี่ขั้นตอนนะฮะมีอะไรบ้าง ผมขอสรุปเป็น 5 ขั้นตอนนะ ขั้นตอนแรกครับ คือกำหนดโมเดลของ Successor นะสรุปง่ายๆก็คือว่า คนที่จะมาดำรงตำแหน่งนี้ ต้องเป็นคนแบบไหนเหมือนหรือต่างจากคนที่ทำงานปัจจุบันนะอันนี้คือความหมายของขั้นตอนที่1ครับคือกำหนดโมเดลก่อนว่าคนที่จะมาเป็น Successor ในอนาคตของแต่ละตำแหน่งเนี่ย ควรจะมีความรู้ความสามารถคุณสมบัติแบบไหน ขั้นตอนที่2ครับ คือการคัดเลือก เราได้สเปคแล้วอันแรกคือได้โมเดลได้สเปคมาแล้วขั้นตอนที่2ก็คือการคัดเลือก แคนดิเดตหรือคนที่เป็นว่าที่ ว่าเอ๊ะมีใครบ้างที่เข้าข่ายเหมาะสมซึ่งตรงนี้จะพูดถึงเรื่องของหลักเกณฑ์กติกามารยาทในการคัดเลือกคนเข้ามาเพราะเราคงไม่ได้เอามาทั้งหมดนะครับ ขั้นตอนที่3ครับ เป็นขั้นตอนของการจัดทำแผนพัฒนารายบุคคลสำหรับคนที่เราคัดเลือกมาแล้วที่เราเรียกว่าเป็นว่าที่หรือเป็นแคนดิเดตในขั้นตอนที่2เนี่ยนะครับ จะต้องพัฒนาอะไรเขาบ้างพัฒนาเมื่อไหร่พัฒนาอย่างไรเพื่อให้ทันเขาเรียกว่าทันกินทันใช้กับแผนที่เราวางไว้นะครับ ซึ่งแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันเราถึงเรียกว่าแผนพัฒนารายบุคคลนะ ขั้นตอนที่4ครับ เราก็มีการติดตามประเมินผลการพัฒนาของแต่ละคน หลังจากนั้นมีการจัดเราเรียกว่า ranking หรืออันดับ เช่นตำแหน่งนี้มีว่าที่อยู่สัก3คน ช่วงแรกคนนี้อยู่อันดับ1นะฮะคนนี้อันดับ2คนนี้อันดับ3ผ่านไป6เดือน1ปีเอ๊ะอันดับเปลี่ยนไหม เพราะหลายครั้งเนี่ยบางทีเนี่ย คนบางคนเนี่ยอยู่อันดับ2อันดับ3พัฒนาตัวเองแซงอันดับ1ขึ้นมาก็ได้นะครับอันนี้คือในขั้นตอนของ การติดตามและประเมินผลการพัฒนาและขั้นตอนสุดท้ายครับ คือการคัดเลือก successor เพื่อโปรโมท อย่าลืมว่าเราเลือกมา2คน3คนนะฮะแต่วันหนึ่งที่จะโปรโมทขึ้นมาดำรงตำแหน่งเราจะเลือกมาคนเดียว ขั้นตอนนี้ควรจะคัดเลือกอย่างไรและจะบริหารจัดการกับคนที่ไม่ได้รับการถูกเลือกขึ้นไป เลื่อนตำแหน่งเนี่ยเราจะบริหารจัดการอย่างไรอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับ อันนี้คือสรุปว่าขั้นตอนของการจัดทำระบบทายาทสืบทอดตำแหน่งมี6ขั้นตอนซึ่งเดี๋ยวตอนต่อไปเราจะมาดูกันทีละขั้นตอนนะครับว่ารายละเอียดของแต่ละขั้นตอนเนี่ยมีอะไรบ้างครับ